หรือว่าเป็นการปวดศีรษะที่ตามหลังการได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ นี้ถ้าบาดเจ็บศีรษะเนี่ยมันก็มีหลาย ระดับของการ บาดเจ็บใช่ไหมคะ ตั้งแต่โขกเบาๆเบาๆโดนกระแทกอะไรนิดๆหน่อยๆจนถึง ปวด บาดเจ็บศีรษะรุนแรง แน่นอนถ้าเกิดบาดเจ็บศีรษะร่วมกับสลบหมดสติ อันนี้ก็ต้องรีบมาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บเบาๆยังไงเนี่ย แล้วก็ตอนหลังภายหลังปวดเนี่ย บางทีคนไข้ก็ต้องควรที่สังเกตอาการตรงนี้แล้วก็มามารับการตรวจนะคะ อันนี้กรณีที่คนไข้เดิมเนี่ยเป็นไมเกรน ปกติบางคนไมเกรนเนี่ยก็รักษาตัวเองอยู่ ซื้อยาทานบ้าง ปกติซื้อยาทานบ้าง นอนพักผ่อนบ้าง เดี๋ยวก็หายเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่รับประทานยาแล้วไม่หาย ทานผ่านไป สองสาม วันแล้วยังดูไม่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าปวดครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งที่เป็นนะคะ หรือว่าปวดครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ คนที่เป็นไมเกรนไม่ได้แปลว่าปวดศีรษะทุกครั้งจะต้องเป็นไมเกรนเสมอไป เป็นไมเกรนก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นไซนัสอักเสบใช่ไหมคะ เป็นไมเกรนก็มีโอกาสที่จะเป็นปวดตึงกล้ามเนื้อจากกล้ามเนื้ออักเสบกล้ามหรือเส้นประสาทอักเสบ หรือว่าเป็นโรคของหลอดเลือดหรือโรคของอะไรอย่างอื่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดปวดแล้วคือเราต้องสังเกตรายละเอียดของอาการนะคะว่าปวดครั้งนี้มันเหมือนครั้งก่อนๆหรือเปล่า ลักษณะยังเหมือนกันไหมนะคะ แล้วถ้ามีอาการอื่นร่วมด้วยอย่างที่กล่าวไปเมื่อครู่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นอาการที่ควรจะต้องมาตรวจ นะคะ อันนี้อาจจะพูดไปแล้วบ้างนะคะว่ากรณีที่ถ้าเราสงสัยว่าปวดศีรษะครั้งนี้เป็นจากไซนัสอักเสบไหมนะคะ เช่นมีอาการคัดจมูก น้ำมูกข้น ไอ เสมหะเจ็บคอ อาการไซนัสเนี่ยบางทีเขาจะมีน้ำมูกหยดหลังคอ หมายถึงว่าน้ำมูกมันถ้าเป็นไซนัสอักเสบเฉียบพลันเนี่ยนะคะ อาจจะมีไข้ร่วมด้วย ปวดตื้อๆ มีน้ำมูกหยดในในจมูก น้ำมูกบางทีเยอะๆลงคอไปเลยนะคะ หรือว่าปวดอยู่หลังโพรงจมูกรอบเบ้าตาอะไรเงี้ยนะคะ หรือปวดที่หน้าผากไซนัสนี่ตรงหน้าผากก็มีตรงโหนกแก้มนะคะกับหลังดั้งจมูกเรา ถ้าอาการอย่างนี้เนี่ยสงสัยไซนัสก็คงต้องมาตรวจนะคะ อาจจะไปตรวจที่ถ้ามีอาการลักษณะแบบที่สงสัยตรงนี้อาจจะตรวจที่แผนกหูคอจมูกหรือว่ามาตรวจที่ทางแผนกอายุรกรรมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปวดที่ลักษณะอย่างกรณีสงสัยต้อหินหรือว่าพวกเส้นประสาทตาอักเสบเนี่ยนะคะ ก็จะมาด้วยอาการปวดรอบกระบอกตา หรือว่าตามัวลง คือถ้าเป็นปวดที่เป็นจากเรื่องของกล้ามเนื้ออย่างเดียว เช่นเราเพ่งจ้องใช้สายตาเยอะๆนะคะ บางท่านทำคอมพิวเตอร์เยอะ หรือว่าถัก knitting นานไปหน่อย ดูทีวี ดูซีรีส์เกาหลีมากเกินไป ดูไปหลายแผ่นเลยนะคะ ตั้งใจเอาให้จบม้วนอย่างเงี้ย ปรากฏเพ่งนานเกินไปนะคะ ก็จะแค่ปวดล้าๆเหมือนเราใช้สายตาเยอะ แต่เกิดว่าถึงขั้นตามัว เริ่มมองไม่ค่อยเห็น เห็นภาพ ครึ่งซีก เห็นภาพไม่ชัดเจน เอคำคำดูตามันตึงๆแข็งๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรีบมาตรวจแล้วล่ะค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นจากในหูล่ะนะคะ หูชั้นกลางอักเสบนะคะ ลักษณะอย่างเงี้ยก็คืออมีการปวดอื้อในหู ถ้าบางคนมีหนองในอะไรมันก็ชัดเจนละนะคะ หรือว่าการได้ยินลดลง หรือว่าปวดตึงตรงแถวบริเวณต้นคอ อาจจะเป็นจากหลอดเลือดที่แถวต้นคอ หรือว่าตรงกล้ามเนื้อก็ได้นะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ว่าจริงๆเรื่องของอาการปวดศีรษะเนี่ยอยู่ที่ประวัติเนี่ยนะคะจะเป็นส่วนใหญ่ในการที่เราจะวินิจฉัยนะคะ เพราะว่าบางทีมาตรวจแล้วเนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรที่หมายถึงว่าอาการแสดงที่ผิดปกตินะคะ ได้จากประวัติบางทีตอนที่มาปวดแล้วเนี่ย มามาตรวจกันเนี่ยประวัติคือปวดหัวเมื่อสักสองสามวันก่อน มาวันนี้ก็ตรวจไม่เจออะไรเท่าไหร่แล้วนะคะ หมอก็ต้องขอไล่ซักประวัติกันไปแล้วค่ะว่าคุยกันยาวหน่อย บางท่านอาจจะสงสัยแหม มาบ่นปวดศีรษะนี่หมอเอาแต่ถามแหละไม่ค่อยยอมจะตรวจอะไรเลย คุยกันรายละเอียดสักสิบยี่สิบคำเหมือนเล่นยี่สิบคำถามกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะสำคัญนะคะว่าอาการปวดเนี่ยมันได้จากรายละเอียดจากประวัตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราซักประวัติไม่ไม่ได้รายละเอียดชัดเจนเนี่ยแล้วเราตรวจร่างกายไม่เจออะไรบางที อาจจะทำให้วินิจฉัยไม่ได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ก็อยากจะแนะนำทุกท่านนะคะว่า เอ๊ะ งั้นเราควรจะสังเกตตัวเองอย่างไรดีนะคะ ที่จะ มาเตรียมให้ประวัติกับทาง คุณหมอเวลาที่เราไปตรวจเนี้ยนะคะ ว่าอืมเราควรจะเตรียมเรื่องยังไงดีก่อนที่เราจะมาคุยกัน เพราะว่าประวัติมันบางทีเราก็จับต้นชนปลายไม่ถูกเล่าไม่ถูกเหมือนกัน งั้นเริ่มต้นเราก็มาดูก่อนว่า งั้นเราตอนที่เราปวดเนี่ย งั้นเริ่มเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เราเพิ่งเดิมเราดีๆมาตลอด เพิ่งมาเป็นเอาตอนอายุเท่านี้ หรือว่าเราปวดมีปัญหาอย่างนี้เรื้อรังมาตั้งแต่ตอนวัยรุ่นหรือตอนเด็กๆแล้ว เพราะว่ามันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ปวดเมื่อวันเมื่อวานนี้ปวดฉับพลันทันที หรือปวดเมื่อกี้เมื่อครู่ชั่วโมงนึงที่ผ่านมา กับปวดเมื่อสิบปีที่แล้ว แล้วก็เป็นเป็นหายหายเรื่อยๆ แล้ววันนี้ว่างๆก็เลยนึกมาตรวจก็เพิ่งได้มาอะไรอย่างเงี้ย หรือวันนี้ลูกเพิ่งพามา มันก็ สาเหตุมันก็ต่างกันไปแล้วนะคะ งั้นก็ดูก่อนเริ่มปวดตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ปวดเนี่ยปวดตรงไหน นะคะ ถ้าเป็นแบบปวดตื้อๆรอบๆปวดทั่วๆศีรษะไปหมดนะคะ บางทีอย่างเนี้ยไอจามเบ่งปวดมากขึ้น พวกนี้เนี่ยสงสัยเรื่องของความดันในสมองที่ผิดปกติอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าปวดรอบกระบอกตามีปัญหาที่ตาหรือเปล่า หรือปวดอย่างแถวอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเป็นไซนัสหรือเปล่า ปวดในหูด้วยไหม คือหรือปวดไปอยู่ข้างหลังอย่างเดียวข้างหน้าไม่ปวดเลย ปวดจากต้นคอปวดอยู่ศีรษะด้านท้ายๆ คือตำแหน่งที่ที่ผิดปกติเนี่ยมันก็ช่วยเป็นตัวบอกแล้วว่าน่าจะเป็นอวัยวะไหน เป็นเรื่องของสมองไหม หรือเป็นของกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นประสาทในตำแหน่งนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ